สวัสดีค่ะ มาจากส้มตำ ความอยากตั้งแต่เมื่อวาน ตำตีนไก่ อืม มีนี้ด้วยนะ กระเทียมโทนดอง ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวนะ บอกให้ทุกคนดู เขาบอกให้ซดน้ำกิน อืม อืม หวาน อร่อย
กินอะไรแม่
ส้มตำครับกินไหม
ฮะ
อืม
อะไรครับ
กินส้มตำครับ
ลองกินหน่อยครับ
อืมตำตีนไก่
ลองกินหน่อย
เผ็ดนะ
ครับ
อืม อร่อย ตำทะเลรวมนะคะ ตีนไก่นะคะ กุ้งอืม
อยากกินกุ้ง
อ่ะ มา
อ่ะ
เผ็ดนะลูก อืม
พี่หวาน
น้ำในตู้เย็น น้ำหวานในตู้เย็น
กล้องอะไรอ่ะ อุ้ยแม่กระเทียมโทนมาได้ไหม
เตรียมโทนดองมาแล้วลูก
ลองกินหน่อย
เนี่ย อ่ะ
ไม่เอา
<laughs> อร่อย หวาน กรอบ
กินกุ้งอีกอร่อยดีครับ
กุ้งเหรอ แม่หา เดี๋ยวแม่กินตีนไก่ก่อน
อร่อยไม่เผ็ดด้วย
มาค่ะทุกคน
มันไม่เผ็ดเท่าไหร่
อืม
มีอีกไหมกระเทียมโทน
กุ้งใช่ไหมลูก
ครับ
มาใกล้ๆลูกเดี๋ยวมันจะหยด
อยากชิม เผ็ด อืม
เผ็ด ย่ากินไหม เอาไหม เอาเลยลูก
ปลาหมึกแม่
กุ้ง ปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก
อืม โอ้ยกัดมือแม่ อร่อยมากค่ะ แมงวันเยอะ กินกับถั่ว
กินเอกกินกุ้ง
เอาน้ำให้แม่หน่อยลูก น้ำหวาน
ฮะ
น้ำหวาน
น้ำอะไร
น้ำ มีน้ำในตู้เย็น แม่ซื้อมา
เหนื่อย
อันนี้น้ำอะไรแตงโมเหรอแม่ไม่เอาแตงโม
ไม่เอาเอา
ให้พี่ย่าพี่ย่าเอา
ป้าไปแม่ เปิดดิ
เนี่ยค่ะทุกคนไข่ลูกอร่อยมากนะอุ๊ย แมงวันก็เยอะจิ้มกับส้มตำเนาะ อืม อืมอร่อย ไข่ขาวเนี่ยเขาจะแบบแข็งๆกระด้างกระด้างอ่ะ อืม ไม่เหม็นนะคะ
กินอีกเอาปลาหมึก
กินอีกเอาปลาหมึกเหรอ ป้าเอาอะไรลูก
โอ้
กุ้งเดี๋ยวแม่ดูก่อนหมดยัง
โหดจังอะ
ตีนไก่ก็อร่อยนะลูกมันยุ่ยดิ
แม่กุ้ง
อืมกุ้ง อืม มาใกล้ๆอืม
อ่า
เผ็ดไหม
อืม ลองกินปลาหมึกหน่อย
ปลาหมึกอ่ะ ตีนไก่ก็อร่อยนะลูก โอ้ย้อย เนี่ยตีนไก่โคตรยุ่ยเลยเดี๋ยวนะ จะกินให้ดูอ้าว มาจากกระดูกอืม เอานี้ละกันเดี๋ยวแม่ แม่จะกินอันนี้ก่อน อืมอืม
กินด้วย
มันเป็นเปล่า
ให้จางกินดู
อืม เอากระดูกออก
กินอีก จะเอาปลาหมึกจะเอาปลาหมึก
เอากระดูกทิ้ง เผ็ดแต่สิหายาก
ปลาหมึกดีกว่าอร่อยปลาหมึก ปลาหมึก
แบบนี้ก่อน กุ้งเหลือตัวงั้นนะลูก
ให้ป้าเอาแม่
เอามา อืมโอเคค่ะเพื่อนๆมาแค่นี้นะยั่วๆเดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ